กุนซือบางรายยังไม่ทันได้คุมทีมครบเดือนก็ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้ว ล่าสุด นูโน่ เอสปิริโต้ ซานโต กลายเป็นกุนซือคนแรกที่ตกงานในฤดูกาล 2025-26 ของพรีเมียร์ลีก หลังจากเริ่มฤดูกาลเพียง 25 วัน เขาพา Nottingham Forest ลงสนามแค่ 3 นัด ผลงานไม่เข้าเป้า บอร์ดบริหารตัดสินใจแยกทางทันที แต่ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกยังมีรายอื่นที่อยู่ได้สั้นกว่านี้อีก ย้อนกลับไป เซอร์ เคนนี่ ดัลกลิช คุมนิวคาสเซิลในฤดูกาล 2899 ถึง 99 เพียง 12 วัน หลังเริ่มซีซั่น กับสองนัดแรกเสมอทั้งสอง ก็ถูกปลดทันที และปีเตอร์ รีดกุนซือ Manchester City ในปี 1993 อยู่เพียง 12 วันเช่นกัน หลังทีมเก็บได้เพียง 1 แต้มจาก 4 นัดแรก สถิติไวที่สุดต้องยกให้พอล สตูร์ร็อคคุมเซาแฮมป์ตันฤดูกาล 2004 ถึง 2005 ฤดูกาลเริ่มเพียง 9 วัน หลังแพ้เกมเปิดสนาม และเก็บชัยชนะได้ 1 นัด เขาก็ลาออกด้วยความยินยอมร่วมกัน แม้นูโน่จะถูกปลดหลัง 25 วัน แต่ก็สะท้อนความโหดร้ายของพรีเมียร์ลีก เพราะที่นี่ผู้จัดการทีมแทบไม่มีเวลาให้พิสูจน์ตัวเองเลย ความกดดันจากแฟนบอลและบอร์ดบริหารทำให้เริ่มพลาดเพียงนิด ก็อาจต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านทันที นี่คือเรื่องราวของ 3 กุนซือที่ตกงานไวที่สุดในพรีเมียร์ลีก